สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกนั่งอยู่ที่ทำงานนะคะ เพราะว่าวันนี้ป้าเปียกก็กับทีมงานก็ออกมาทำงาน แต่ตอนนี้พักทานอาหารเที่ยง เขาก็ไปทำภารกิจกันนะคะป้าเปียกก็เลยทำภารกิจกัน ส่วนตัวนะคะป้าเปียกก็เลยมานั่งรออยู่ตรงนี้นะคะ มาก็เลยมานั่งอัดคลิปดูสายลมแสงแดดดูก้อนเมฆ <laughs> มานั่งคุยเรื่องต่างๆนะคะ ตอนนี้สถานการณ์โควิดถ้าจะบอกว่าผ่อนคลาย มันก็ยังไม่ผ่อนคลายเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวป้าเปียกให้ดูธรรมชาติตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะป้าเปียกว่าจะให้ดูธรรมชาติ ดูต้นไม้ดูท้องฟ้านะคะทำให้เรารู้สึกว่าถ้าหากชีวิตเรานี้ขาดจากธรรมชาติเหล่านี้ ถ้าชีวิตไม่ได้มีธรรมชาติที่ทำให้เรามีอากาศหายใจ มีลมพัดมาเย็นสบายพอได้ผ่อนคลายแบบนี้ มันก็คงจะให้ทำให้ชีวิตเราอึดอัดลำบากน่าดูนะคะ และถ้าชีวิตเราไม่มีต้นไม้ ถ้ามีอากาศก็เป็นอากาศที่เป็นพิษแบบนี้ มันก็จะทำให้ชีวิตของคนเรานี้ น่าจะลำบากมากแล้วก็ไม่มีความสุขนะคะทำให้ป้าเปียกนึกถึงการปลูกต้นไม้เหมือนที่บ้านกกอกใช่ไหมคะ แต่ว่าป้าเปียกไม่แน่ใจว่าสถานที่ที่เขาไปปลูกนั้นเป็นป่าที่อยู่ในเขตหมู่บ้านกกอก หรือว่าเป็นหมู่บ้านอื่นนะคะ แต่ว่ารู้แต่ว่าไปรวมกันที่วัดก่อน ที่เขาบอกว่าเป็นวัดที่สวยงามมากนะคะ อันนี้ป้าก็กำลังจะพูดถึงการปลูกป่านะคะ ถ้าเรามีโอกาสได้นอกจากอนุรักษ์ป่าที่มีอยู่แล้วเอาไว้นะคะ และเรายังได้ปลูกเพิ่มเติมขึ้นมา มันก็ยิ่งจะทำให้ดินนะคะทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ มีฝนถูกตกได้ถูกต้องตามฤดูกาลแล้วนะคะ เรายังจะมีปอดสำหรับไว้หายใจนะคะ น่าจะมีการอนุรักษ์ป่าไว้แล้วก็ปลูกเพิ่มในส่วนที่ขาดหายไป หรือว่าในส่วนที่มันยังมีพอพื้นที่ว่างพอที่จะปลูกป่าได้ เราก็ต้องปลูกนะคะ อันนั้นเขาไปปลูกกันส่วนลุงพล ก็มีส่วนได้ไปร่วมกับงานนี้ด้วยนำทีมยูทูบเบอร์นะคะนำทีมเหล่ายูทูบเบอร์และผู้ใหญ่นิ่มด้วยได้นำทีมชาวบ้านหมู่บ้านกกอกนะคะ อาจจะมีหมู่บ้านอื่นๆด้วยมาร่วมกันป้าเปียกก็ไม่ทราบในรายละเอียดนะคะ รู้แต่ว่ามันดีที่เขาไปร่วมแรงร่วมใจกันปลูกป่านะคะ แล้วก็จะมีการได้อบรม เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายในการที่จะอนุรักษ์ดูแลป่าสงวนแห่งชาติด้วยแบบนี้นะคะ ป่าที่เป็น ป่าสงวนที่เป็นป่าที่เป็นพื้นที่ของหลวงว่างั้นเถอะนะคะ ป่ารักษาป่านะคะ แล้วก็ การปฏิบัติตนนี่แหละในการดำรงชีวิตให้รู้กฎหมายเบื้องต้นในการที่จะดำรงชีวิตอยู่กับ โดยเฉพาะเขตของ แถวกกอกแถวนั้นเป็นเขตพื้นที่ป่าสงวน แล้วก็เป็นป่าของ เขตอนุรักษ์ว่างั้นเถอะนะคะ ก็ดีด้วยนะคะที่มีการได้ไปให้ความรู้กับพี่น้องชาวบ้านแล้วก็ เป็นการที่จะรณรงค์ในการดูแลรักษาป่าแล้วก็ปลูกป่าเพิ่มอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้ชีวิตของ พี่น้องนะคะที่อยู่อาศัย ได้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วสำคัญป่าไม้นอกจากอุ้มน้ำไว้ให้มีความชุ่ม ชื่นแล้วให้ไม่แห้งแล้งแล้วยังสามารถที่จะ ป้องกันน้ำป่าไหลหลากได้ด้วยนะคะ ถ้ามีต้นไม้เยอะๆมันก็จะป้องกันน้ำป่าไหลหลากแบบนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่เรา จะช่วยกันปลูกป่า ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ ที่นั่นเขาทำก็เป็นตัวอย่างที่ดีด้วย ถ้าเราที่ไหนๆที่อื่นๆ เรามีพื้นที่พอที่จะปลูกต้นไม้ เหมือนป้าให้ดูต้นไม้ต้นนี้คือต้นลำไยนะคะ ต้นลำไย ความจริงแล้วพื้นที่ของเราตรงนี้ที่ทำงานมีที่ไม่เยอะนะคะ เราก็ยังมีการอุตส่าห์ต้นลำไยนี่ไม่ได้ปลูกนะคะ มันขึ้นมาเองแล้วก็ ไม่ตัดทิ้งมันก็ยังอยู่เห็นไหมคะ ปีนี้รู้สึกว่ามีผลออกผลด้วยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีต้นดอกไม้แบบนี้นะคะ อย่างเช่น ลีลาวดีบ้าง ไม้พุ่มเมื่อก่อนนี้ตรงนี้ก็เป็นพื้นหญ้านะ เป็นพื้นหญ้า อะ แต่ว่าเราลาดปูนเทปูนเพื่อที่จะมีรถมาจอดได้มา สามารถพักรถได้ นี่ก็เป็นบ้านเพื่อนก็ไม่อยากถ่ายเยอะนะคะ อันนี้แหละค่ะ ป้าก็ที่บ้านของป้าเปียกก็เลย ก็คือชอบต้นไม้ชอบป่าบรรยากาศป่าๆด้วยเหมือนกัน ป้าจึงได้นำต้นไม้ไปปลูกไว้เยอะเลยนะคะ ที่บ้าน โซนที่เป็นสวนก็จะปลูกเป็นต้นมะม่วงพันธุ์ต่างๆด้วย แล้วก็มีสวนมะนาว อันนี้ก็คือเป็นพืชเศรษฐกิจไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่หรอกนะคะ แต่ว่าป้ากำลังปลูกต้นพยุงแล้วก็ต้นยางนาแซมลงไปเพื่อที่จะ เป็นสวนป่าด้วย ถ้ามันโตในอนาคตมันก็จะมีป่าอยู่แถว สวนของเราให้ความร่มรื่นนะคะ แล้วในบริเวณบ้านป้าก็จะปลูก กลุ่มไม้ดอกไม้ประดับ ก็พวกปาล์มต่างๆด้วยนะคะ ฟ็อกเทล ปาล์มสามเหลี่ยม ตาลฟ้า เต่าร้างอะไรพวกนี้นะคะ ตระกูลปาล์ม ปาล์มหมากเหลืองหมากแดงนะคะ ที่ปลูกไว้ในบริเวณบ้านบ้าง ก็มีต้นปาล์มล้างขวดบ้าง ต้น อะไรนะ ลืมชื่อละ <laughs> ที่มีดอกหอมๆอะค่ะ นั่นแหละ หมายถึงที่ประเภทไม้ยืนต้นเนาะ ป้าก็ไปปลูกเอาไว้พอได้ความร่มรื่น แล้วก็มีไม้กระถางไม้แปลงไม้อะไรด้วยแบบนี้ ก็ทำให้บ้านของเรามีชีวิตชีวา แล้วก็ จะปลอดภัยจากฝุ่นละออง กันฝุ่นละอองได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ฟอกอากาศ แล้วก็ให้ความร่มรื่น ร่มเย็นเวลาอากาศร้อนมากๆ เราพอได้อาศัยใบบังของต้นไม้ ทำให้มีร่มเงาให้เราได้หลบแดดหลบแดดนะคะ หน้าร้อนนะคะ แต่หน้าฝนนี้คงจะหลบฝนไม่ได้นะคะ แต่หน้าฝนเราก็หลบเข้าไปตามศาลาพักร้อนศาลานั่งพักเล่น อย่างที่สวนป้าเปียก็ค่อนข้างจะ กว้างนิดนึงนะคะ บริเวณบ้านที่ปลูกบ้านอาศัยก็ไร่กว่ามันก็ ต้องมีศาลาอยู่มุมนั้นมุมนี้บ้าง พอได้พักอาศัยเวลาเดินไปตามสวนเหนื่อยๆอยากพักเล่นอาศัยอยู่ในสวนก็ได้แบบนี้นะคะ ก็ประมาณนี้วันนี้มาเพื่อที่จะ พูดถึงธรรมชาตินะคะ ต้นไม้ใบหญ้า การปลูกป่าก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะให้ประโยชน์เราเยอะแยะมากมาย สำหรับคลิปนี้ในขณะที่นั่งรอพี่น้องนั่งรอ เพื่อนร่วมงานป้าเปียก็อัดคลิปสั้นๆ ฝากมาให้สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ